สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของคำที่ออกเสียงว่าไอนะคะ ก็คือเป็นสระไอ แล้วก็สระไอไม้มลายนะคะ แล้วก็มียอยักษ์ต่อจากพยัญชนะต้นค่ะนะคะ เช่นคำว่าไทยนะคะ สระไอไม้มลายทอทหารยอยักษ์นะคะ แล้วก็คำว่าไทยตัวนี้ก็จะเป็นชาติไทย ประเทศไทยนะคะ ต่อมาประชาธิปไตยนะคะ ปอปลารอเรือสระอะ ชอช้างสระอา ทอธงสระอิ ปอปลา สระไอไม้มลาย ตอเต่ายอยักษ์ ต่อมาค่ะคำว่าเอ่อไทยธรรมนะคะ สระไอไม้มลาย ทอทหารยอยักษ์ ทอธงรอหันมอม้า คำว่ามหาดไทยนะคะ มอม้าหอหีบ สระอาดอเด็ก แล้วก็สระไอไม้มลาย ทอทหารยอยักษ์นะคะ นี่เป็นตัวอย่างคำนะคะ สระไอไม้มลาย แล้วก็พยัญชนะต้น แล้วก็ตัวยอยักษ์ตามมานะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ